อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับเกษตรกรชาวบ้านวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ด้วยกันในเรื่องประโยชน์ของใบสาบเสือนะครับที่เห็นอยู่ในมือของผมนี้ก็คือเป็นใบสาบเสือนะครับ ประโยชน์หลักที่เราใช้กันอยู่บ่อยๆสำหรับใบสาบเสือนะครับก็ใช้เพื่อที่จะสมานแผลนะครับเมื่อเรามีแผลเกิดขึ้นนะครับเราก็ บดบดใบสาบเสือนี้นะครับไปประคบที่แผลที่มีเลือดนะครับมันก็จะช่วยในการหยุดเลือดทำให้เลือดแข็งตัวได้เร็วขึ้นนะครับนี่คือประโยชน์แล้วก็ยังมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราจะเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ นะครับนั่นก็คือช่วยกำจัดจิ้งจก ตุ๊กแกในบ้านของเราได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ด้วยกัน สำหรับบ้านไหนนะครับที่มีจิ้งจกมีตุ๊กแกเข้ามาอาศัยอยู่นั่นก็แสดงว่าสภาพแวดล้อมที่นั่นนะครับอยู่ในขั้นที่สะอาดปลอดภัยไร้มลภาวะเป็นพิษนะครับปัจจัยนี้นะครับจะทำให้ตุ๊กแกหรือว่าจิ้งจกนะครับพากันออกมาหาอาหารประเภทแมลง กินกันเป็นจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นบ้านไหนที่ไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับบ้านนั้นก็จะเริ่มมีตุ๊กแกวันนี้เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันว่าเราจะกำจัดตุ๊กแกออกไปได้ยังไงนะครับโดยใช้ใบสาบเสือนี้นะครับแล้วก็ร่วมกันกับ น้อยหน่านะครับนี่เป็นใบน้อยหน่าอันดับแรกนะครับเราก็จะ เอาใบสาบเสือนี้นะครับเด็ดเอาใบเอาเฉพาะใบนะครับ สับก็ได้นะครับสับเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้หรือจะเอาไปตำก็ได้นะครับ พูดถึงมาพอดีเลยครับเสียงตุ๊กแก บ้านผมมีตุ๊กแกนะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละครับผมก็จะ ทำเลยวันนี้นะครับ เพราะเด็กๆกลัวครับตุ๊กแก เด็กๆไม่ชอบนะครับ <laughs> เด็กๆกลัวเลยได้ยินเสียงตุ๊กแก เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมากำจัดด้วยกันนะครับ ใบสาบเสือ เราจะตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะครับแล้วก็จะตำนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ ใส่ลงไป ใน ผ้าที่มีเป็นผ้าตาข่ายนะครับที่มีรูรอบๆแบบนี้นะครับ ต่อไปก็ ใบน้อยหน่านะครับใบน้อยหน่าก็มีกลิ่นที่รุนแรงนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอามารวมกันนะครับ ผสมกัน เสร็จแล้วเราก็ห่อนะครับ ทำเป็นห่อเสร็จแล้วเราก็ใช้เชือกมามัดเอาไว้นะครับ ใช้เชือกมามัดเอาไว้เลยนะครับ กลิ่นค่อนข้างที่จะรุนแรงมากนะครับ กลิ่นสาบของใบสาบเสือนะครับแล้วก็กลิ่น เหม็นเขียวของ น้อยหน่านะครับโอ้โหค่อนข้างที่จะรุนแรงมากเมื่อเมื่อเราบดหรือเราตำนะครับ นี่เราก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ กลิ่นนี้ ตุ๊กแกแล้วก็จิ้งจกไม่ชอบนะครับเราก็เอาไปห้อย ห้อยไว้ตรงที่ตุ๊กแกมันออกมา เราไปห้อยไว้ที่ตุ๊กแกมันเดินผ่านไปผ่านมานะครับเมื่อมันได้กลิ่นนี้ครับมันก็จะหลบออกไปเลยนะครับออกไปจากบ้านเราเลยนี่เป็นวิธีง่ายๆนะครับใช้กลิ่นของใบสาบเสือแล้วก็กลิ่นของน้อยหน่านะครับเพื่อที่จะขับไล่ตุ๊กแกออกไปจากบ้านของเราง่ายๆแบบนี้นะครับท่านสามารถทำเองได้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอของเราจนจบอย่าลืมนะครับกดที่ปุ่มติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเราแล้วก็อย่าลืมกดที่ปุ่มแชร์ถ้าหากท่านคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ เสร็จแน่ตุ๊กแก แหมกลัวมาหลายวันแล้ว กลิ่นแรงมาก